สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ อิหร่านนั้นได้ประกาศว่าจะโจมตีอิสราเอลแบบไม่แจ้งล่วงหน้า ส่วนอีกหลายๆประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ได้ประกาศเรียกร้องให้พลเมืองของพวกเขาออกจากประเทศเลบานอนในทันทีและสถานการณ์หลังจากนี้มันน่าที่จะพัฒนาไปในรูปแบบไหน เดี๋ยวในวันนี้เราไปหาคำตอบในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในขณะนี้หลายๆประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ได้เรียกร้องให้พลเมืองของตนออกจากประเทศเลบานอนโดยด่วน เนื่องจากความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาค ก่อให้เกิดความกังวลว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะขยายตัวมากยิ่งขึ้นคำเตือนดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐระบุว่ากำลังส่งกองเรือรบและฝูงบินรบเพิ่มเติมไปยังภูมิภาคดังกล่าว และสถานทูตของสหรัฐในเลบานอนได้เรียกร้องให้พลเมืองของพวกเขาจองตั๋วโดยสารใดๆก็ได้ที่พวกเขามีและให้รีบออกจากพื้นที่ไป ภูมิภาคแห่งนี้อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังขั้นสูงหลังจากอิหร่านประกาศจะแก้แค้นอิสราเอลซึ่งอิหร่านกล่าวหาอิสราเอลว่าเป็นผู้ลอบสังหารนายอิสมาอิลฮานิเยผู้นำทางการเมืองของกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาการเสียชีวิตของนายฮานิเยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่อิสราเอลโจมตีกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนจนทำให้นายฟูอัตชุกผู้บัญชาการทหารระดับสูงของกลุ่มอิสบอลเลาะห์เสียชีวิตด้วยครับและด้วยพัฒนาการจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมจึงก่อให้เกิดความกังวลว่าสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซาซึ่งก็ได้ทำการสู้รบกันมากว่าจะถึงเก้าเดือนแล้วมันอาจจะรุกลามบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งในตะวันออกกลางแบบเต็มรูปแบบได้เชื่อกันว่ากลุ่มอิสบอลเลาะห์ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในประเทศเลบานอนอาจจะมีบทบาทสำคัญในการตอบโต้อิสราเอลเพราะว่ากลุ่มอิสบอลเลาะห์ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการโจมตีอิสราเอลเป็นประจำทุกวันโดยเมื่อคืนนี้กลุ่มอิสบอลเลาะห์ก็ได้ทำการยิงจรวดโจมตีอิสราเอลอีกเป็นจำนวนประมาณสามสิบลูกซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็ถูกอิสราเอลสกัดกั้นเอาไว้ได้ครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดส่วนทางการอิหร่านก็ได้ออกมาประกาศว่าจะทำการโจมตีอิสราเอลแบบไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกด้วยตรงจุดนี้ล่ะครับคุณผู้ชมมันจึงเป็นหัวข้อที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าทีของอิหร่านจากการวิเคราะห์ของนักวิชาการต่างประเทศกันบ้างนะครับโดยเธอได้กล่าวว่าการลอบโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้มันได้สร้างความตกใจให้กับรัฐบาลอิหร่านเป็นอย่างมากเพราะว่าการลอบสังหารเกิดขึ้นในประเทศอิหร่านและยังเกิดขึ้นในวันที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านเข้าทำการสาบานตนรับตำแหน่งอีกด้วยดังนั้นนี่จึงเป็นการดูถูกอิหร่านในหลายๆมิติ เธอคิดว่าอิหร่านจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้อย่างแน่นอน นี่คือการยกระดับความขัดแย้งอย่างชัดเจน ซึ่งจะต้องมีการล้างแค้นเกิดขึ้น และหลังจากนั้นจะมีการโจมตีจากกลุ่มผู้นำอิสบอลเลาะห์อย่างที่เราได้เห็นจากการโจมตีกลางกรุงเบรุตที่ทำให้ผู้นำกลุ่มของพวกเขาเสียชีวิตลง และนี่ก็จะเป็นเหตุผลหลายๆประการที่กลุ่มอิสบอลเลาะห์จะเข้าร่วมการล้างแค้นในครั้งนี้ส่วนแนวทางการตอบโต้ของอิหร่าน แต่ก่อนนั้นพวกเขาได้ตอบโต้ด้วยการใช้ขีปนาวุธและโดรนทำการโจมตีอิสราเอล โดยลักษณะการโจมตีก็จะมีการประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้า จากเจตนาของอิหร่าน เป็นที่แน่ชัดว่าอิหร่านไม่ต้องการยกระดับความขัดแย้งแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามการกระทำของอิสราเอลในครั้งนี้ มันก็แตกต่างออกไป มันเป็นเหมือนการเขกหัวอิหร่านโดยตรง ดังนั้นรัฐบาลของอิหร่านจึงไม่มีทางเลือก พวกเขาจำเป็นต้องโจมตีอิสราเอลหนักขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถตอบคำถามของประชาชนในประเทศของตนเองได้ นอกจากนี้หากว่าอิหร่านไม่โจมตีอิสราเอล ก็จะทำให้กลุ่มที่คอยทำการรบให้กับอิหร่าน จะคลายความน่าเชื่อถือต่ออิหร่านลง และจะส่งผลให้บทบาทและบารมีของอิหร่านเสื่อมถอยลงในภูมิภาคแห่งนี้ครับจะว่าไปแล้วรัฐบาลของอิหร่านนั้นก็เป็นพวกสายกลางนะครับคุณผู้ชม พวกเขาไม่ต้องการยกระดับความรุนแรงในภูมิภาค เป็นแต่เพียงการคานอำนาจไว้เฉยๆครับ แต่ว่าการโจมตีของอิหร่านในการตอบโต้กลับ หากว่าพวกเขาได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลหรือโดรน ต่อให้จะไม่แจ้งล่วงหน้าแบบรอบที่แล้ว แต่มินก็คาดว่าจะไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้ เพราะว่าทางการสหรัฐก็ได้ระดมกำลังเข้ามาปกป้องอิสราเอลอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นกองเรือรบที่มีแสนยานุภาพระดับโลกนะครับ เคลื่อนเข้ามายังทะเลของอาหรับ และได้ส่งฝูงบินเข้ามาเพิ่มเติมอีกจำนวนไม่น้อย สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการปราม เป็นการทำให้อิหร่านนั้นไม่กล้าโจมตีอิสราเอลอย่างรุนแรงครับสหรัฐได้กล่าวว่าเราและพันธมิตรของเราอย่างอิสราเอลกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น การปรับเปลี่ยนท่าทีทั้งหมดเหล่านี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการตอบโต้ที่อาจจะเกิดขึ้นจากอิหร่านหรือศัตรูอื่นๆต่ออิสราเอล ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้หารือกับกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ถึงความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อปล่อยตัวประกันและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ฉนวนกาซา พวกเขายังเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นต่อความปลอดภัยของอิสราเอลและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งนั้นลุกลามบานปลายขึ้นไปมากกว่านี้ครับชาวอิสราเอลได้ทำการกักตุนเสบียงไว้แล้วในขณะที่เอกสารจากเทศบาลอิสราเอลได้แนะนำให้ประชาชนทำความสะอาดและเตรียมหลุมหลบภัยโดยเตือนว่าพวกเขาต้องไปถึงหลุมหลบภัยให้ได้ภายใน เก้าสิบ วินาทีหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าดูเหมือนมันจะมีพัฒนาการที่จะยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็จริงแต่มินก็มั่นใจว่าสมรภูมิแบบภูมิภาคนั้นจะยังคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ของปาเลสไตน์ได้เปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยจำนวนสามสิบรายและได้รับบาดเจ็บอีกกว่าหนึ่งร้อยรายจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองเดียอันบาลาซึ่งเป็นเมืองทางตอนกลางของฉนวนกาซาที่มีผู้หลบภัยสงครามอยู่จำนวนหลายพันคนเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์กล่าวครับส่วนกองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าพวกเขาได้เปิดฉากโจมตีที่แห่งนี้จริงแต่ว่าพวกเขาได้ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นพื้นที่ควบคุมและสั่งการของกลุ่มฮามาสในบริเวณดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมแอดมินก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะอยากให้ความขัดแย้งในครั้งนี้มันจบลงโดยเร็วครับส่วนตัวแอดมินเองก็อยากจะให้สันติภาพเนี่ยหวนคืนมาสู่ตะวันออกกลางอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าสงครามนั้นมันจะเกิดขึ้นในส่วนไหนของโลกมันก็ไม่ได้ส่งผลดีสงครามนั้นมีแต่การทำลายล้างซึ่งกันและกันนะครับส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบสูงสุดก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของสงครามครับอันนี้ถือว่าน่าเห็นใจมากก็คือทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอิสราเอลเองหรือว่าทางฝั่งปาเลสไตน์นะครับแต่ว่าในทางฝั่งของปาเลสไตน์นั้นถือว่าเสียหายอย่างยับเยินเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ